ทางเข้าไปตกปลา
สวัสดีครับผมช่อง Fishing by tee นะครับผมวันนี้เรามากันที่หมายใหม่นะครับ วันนี้เราบุกหมาย ดูหมายสภาพหมายครับ
ชันมาก
พาผู้สูงวัย
ไม่สิสามสาว
มา อ๋อสามสาวมาทรมานครับผมเป็นหมายที่แบบเป็นหน้าผาครับอ่าพอดีว่าณตะวันชี้จุดมาครับว่าหมายนี้เป็นหมายปลากดนะครับ ก็ดูสภาพหมายนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีตัวนะครับ แต่ว่า โคตรทรหดเลยครับผม โอ้โห เป็นสภาพหมายที่แบบตกปลาลำบากมากครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ก็พาไส้ไก่แล้วก็เหยื่อหมักมาด้วยนะครับผม ไส้ไก่เหยื่อหมักแล้วก็
Này
ไส้เดือน
ไส้เดือน
นี่นะครับ ไส้เดือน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 เดี๋ยวเกี่ยวก่อน เกี่ยวไม่ต้องไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ เกี่ยวเป็นพวงไปเลย นี่นะครับ ลงไปแล้ว
วินาทีนี้
เช็คหมายครับผม อุ้ยลึกเว้ย โอ้ลึกใช้ได้เลย
ระวังนะ ระวังนะนะ
อยู่ อยู่อยู่
อยู่อ่ะ
โอ้โหตายอยู่
อยู่
อยู่ซิซิ
อยู่โอ้ยปลากดมาแล้วปลากด
เออ
ปรากฏปรากฏปรากฏโอ้ตายอยู่
โอ้ ยมาแล้วครับปลากดโอ้โหสุดยอดตัวแรก กดเหลืองกดเหลือง อัพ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 มาแล้วสุดยอด
สวัสดีจูยูให้
นี่ครับกดเหลืองตัวแรก ขอใส่กระชังก่อนนะครับ มา
พอไหมเชือกพอไหม
นี่นะครับ มาแล้วกดเหลืองตัวแรก
นี
สวยงาม
่
หมักเลยตีไม่ต้องไส้เดือน
เย้ ทางนี้ทางนี้
หมักเลยตีไม่ต้องไส้เดือน
ดีทางนี้
มาแล้วนี่ครับเหยื่อหมักโคตรไวเลย
อ่ะ
ลงแป๊บเดียวกินเลย เอาถุงเท้าไปไหนนะ
ถุงอยู่นี่ครับ
โอ้โหลงกินเลย
เป็นไงล่ะ
เหม็นจริงๆครับเหยื่อหมัก
หอม
หอมชื่นใจ
ดูสิยังดมอยู่เลยนี่ว่าเหม็นเหม็นเหม็น
โอ้ย
ตัวที่สองแล้ว
ตายติดมือ
ไม่เป็นไรก็เช็ดได้
ช่างมาเหอะเดี๋ยวค่อยล้าง
เธออย่าเช็ดกับกางเกงเดี๋ยวมันเหม็น
โอ้ยเช็ดกางเกงอีกไม่เช็ดถุงเท้า
บวกเนี่ยเจ๊เซ็ง
เย่
สุดยอดแห่งความเหม็นครับ
เอาครีมมาก่อน ไม่เอาวางตรงพื้นนะ
เอาพูดกับกล้อง
เอา นี่นะครับกดเหลืองตัวที่สองครับผมใสสวยๆโอ้โห
เย่เย่เย่
หมักหมัก
เหยี่ยวหมัก เหยี่ยวหมักอย่างไวเลย